ยาย่าเผยโมเมนต์ร่วมงานแต่งหมากคิมสุดซึ้ง บีไม่หวงกุ๊บกิ๊บลั่นสวยแซ่บได้เต็มที่ น่ารักจนใจเจ็บนางเอกแดนมังกรเจ้าลู่ซือแจกความสดใสถึงไทย ติดตามทั้งหมดได้ใน Pop News Daily
นะทุกๆคนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ อยู่กับผมอูธีรยุทธ์แล้วก็น้องเอมสาธิดาลองพูดประโยคแบบเมื่อกี้ได้ไหม
พูดไม่ได้
ที่เจ้าลู่ซือเขาพูด
เขาพูดแล้วน่ารักเราพูดอาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อะไรอ
รักทุกคน
ดู ฝืนฝืน
ฝืนๆนะแต่เมื่อเช้าคือออกจากบ้านมาฝนตกเลย
อืม เป็นไง
ใครที่จะไปไหนก็เผื่อเวลากันด้วย ใครยังไม่ออกก็คือดูเราให้จบก่อน
ใช่
แล้วค่อยไปทำงานนะคะ
ถูกต้อง คือช่วงนี้ที่เราดูง่วงๆเนี่ย ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้กินกาแฟ
อย่าเรียกเราเรียกคุณคนเดียวอืม
เอ้าเหรออากาศมันดูแบบไม่น่าทำงานอะจริง ๆ นะ
เหมารวมกันไปอีกนะคะมาดูข่าวบันเทิงกันดีกว่าข่าวแรกทำให้พวกเราตื่นแน่นอนนะคะเรื่องราวของคุณยาย่าอุรัสระยาย่าอุรัสยาอ่าคือเธอก็บินไปร่วมงานแต่งของคุณหมากแล้วก็คุณคิมนะคะก็ถามบรรยากาศสักหน่อยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เห็นเพื่อนสนิทเนี่ยโอ้โหเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะแล้วก็บรรยากาศน่ารักมาก
อืม ครับ อืม
คือต้องบอกเป็นหนึ่งงานแต่ง of the year
แน่นอน
คือมันแบบสุดปังแล้วคือแฟนคลับเองก็คือแชร์คลิปกันเต็ม TikTok เลยนะ เหมือนคลิปที่คนอื่นถ่าย
โอ้สวย
แล้วก็เหมือนดูดมาแล้วก็เอามาลงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็หวานกันมาก
ครับ
ๆ เลย ทีนี้บ่าวสาวอย่างหมากคิมยังไม่ออกงาน เราก็เลยต้องถามเพื่อนรักอย่างคุณยาย่าซะก่อนว่าอยู่ในโมเมนต์สำคัญเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่างานจัดไป สิบสี่ กันยายนค่ะยาย่าบอกว่างานแต่งเพื่อนเนี่ยใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเต็มไปด้วยความรักนะคะแล้วก็ความอบอุ่นแบบสุดๆเลย
อืม
ถึงขนาดที่ทำให้เธอร้องไห้กับทุกโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่งานนี้เพื่อนเจ้าบ่าวอย่างคุณณเดชน์แล้วก็คุณยาย่าเนี่ยก็ถูกแซวไงว่าคู่นี้เขาหวานใช่ไหมคู่ที่แต่งงาน
ใช่
แต่ยาย่าณเดชน์ก็หวานไม่แพ้คู่นี้เลยนี่
โหเลี่ยนนะคูณสองสองคู่เนี่ย
เพราะว่า มีช็อตจุ๊บไหล่ออกมาให้เห็นกันนี่นี่อ่ะให้ดูกันซะหน่อย
อืม เหรอไหน อะจุ๊บ
เอ้ยจุ๊บกันเข้าไปนะคะยาย่าก็บอกว่าเคลมเลยแล้วกันว่าเธออะคลั่งรักมากกว่าพี่แบร์ซะอีก
อืม
หน้าคนอู๋เอ็นดูมากๆซึ่งพอเสร็จงานวิวาห์คุณหมากคิมเนี่ยก็มีแอบควงคู่ไปฉลองรัก
ครับ
สิบสอง ปีด้วยกันนะคะส่วนงานวิวาห์เห็นว่าตอนแรกอะคือจะเป็นปีหน้าใช่ไหมของคุณ
อืมปีหกเจ็ด
ใช่ยาย่าแล้วก็คุณ
ณเดชน์
ณเดชน์ทีนี้เขาบอกเลื่อนไปหกแปด
อ๋อเหรอ
อ่ะลองฟังเหตุผลดูค่ะ
มาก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 เลยค่ะ ดีใจกับเพื่อนมากๆ รู้สึกว่าความฝันของเพื่อนแบบว่าแบบสำเร็จเรียบร้อยในในรูปแบบงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่หมากกับคิม happy กันมากๆค่ะ ทุกอย่างเป็นใจหมดเลยค่ะแบบอากาศก็ดี
ท้องฟ้าอากาศเป็นไฟ
คือจริง ๆ วันนั้นต้องฝนตกแต่ว่าไม่มีแล้วก็คิมสวยมาก พี่หมากหล่อมากๆ เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนคือแบบ เหมือนแบบแบบ stun ไปเลยแบบตอนที่เพื่อนเดินเดินออกมาคือแบบ แล้วลมที่ปลิว veil ที่แบบเปิด โอ้ it's beautiful สวยมาก
ทีนี้หลายคนก็แซวว่าแบบพี่แบร์คลั่งรักอยู่เหมือนกันว่าตัวติดเราแล้วแบบเดี๋ยวหอมเดี๋ยวจูบแขนเดี๋ยวอะไรเงี้ย
ๆ เขาต้องบอกว่าเขาคลั่งรักกว่าย่าชัวร์ <laughs> ย่าว่าย่าก็ก็มากกว่าพี่แบร์ด้วยซ้ำ
เออเราเราเห็นเพื่อนแต่งแล้วเราก็อยากแต่งอ่ะ
ก็ก็คิดว่าน่าจะต้องต้อง ค่ะหลังจากที่พี่แบร์ขออะค่ะ มันมีงานเยอะมากหมายความว่ามีงานคนนู้นงานแต่งคนนี้คนนั้นคนนั้นแล้วเราทั้งคู่เป็นเหมือนแบบแบบ groomsmen กับ bridesmaid ทั้งคู่อะค่ะ ก็เลยเหมือนแบบเราเรามัวแต่คิดให้คนอื่น ก็เลยยังไม่ได้คิดสำหรับตัวเองขนาดนั้นค่ะ
ดังๆให้กับโชว์ของเราและขอบคุณโมเดลของเราด้วยนะคะ ก็คือต้องรอเวลาอีกสักหน่อยละกันแต่ก็น่ารักกันมากๆทั้งสองคู่เลยอ่ะ
นี่ ครับ คือที่รอเวลาเมื่อกี้เท่าที่จับใจความได้เนี่ยเหมือนยาย่าบอกว่าหลังจากโดนพี่ณเดชน์ขอแต่งงานไปอ่ะ
เออ เออ
มีงานเพื่อนๆอีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเวลาคิดถึงงานตัวเองใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันก็เลยต้องขยับงานตัวเองออกไปก่อน
อืม เพราะว่าการ
เพื่อให้เพื่อนๆได้มีโมเมนต์นี้
งานแต่งอ่ะมันต้องเตรียมตัวมากๆอ่ะ เป็นปีใช
มันชนกันไม่ได้ เอ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนแบบหาเงินใส่ซองไม่ทันบ้างตัดชุดไม่ทันบ้างเนาะแต่ว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้ก็งานเยอะจริงๆ
<laughs> งานเยอะค่ะ
หมายถึงอีเวนต์เหรอ งานแต่ง นะครับอ่ะมาดูบ้านนี้กันหน่อยนะฮะเขาบอกว่างดปาร์ตี้ คุณบี้ทัศภาคแล้วก็คุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ต้องบอกว่าหลังๆ
อืม
แซ่บมากนะคุณแม่เนี่ย
พี่กุ๊บกิ๊บสวยมากแบบโอ้
โอ้โหสุดๆเลยอ่ะดูแลตัวเองดีมากแน่นอนเลยนะฮะ
ดี
ก็บอกว่าสำหรับคุณบี้เนี่ยปกติแล้ววันเกิดของภรรยาจัดใหญ่จัดเต็มเฮฮาปาจิงโกะนะฮะ ปีนี้ ในวัย สามสิบห้า ปีนี่เรียบง่ายไหมล่ะ ดูชุดยังเรียบง่ายเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีลูกน้อยทั้งสองคนนะฮะเขาบอกว่างดปาร์ตี้แต่ขออิ่มใจกับการทำบุญนะครับ
ลูก
ส่วนที่ภรรยาขึ้นแท่น sexy star ในปีนี้ เพราะว่าแต่ละเซตแต่ละรูปที่ปล่อยออกมาเนี่ย
ๆดูดิ
มันดูแบบเฮ้ยต้องขยี้ตาเหมือนกันนะคุณบี้บอก
คือเขาเซ็กซี่แล้วเขาแบบสวยขึ้นเยอะเนาะ
จริงนะฮะเขาบอกไม่มีหึงไม่มีหวงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้แล้วปล่อยให้สวยแซ่บไปตามสบายแม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าคนอื่นดูได้อย่างเดียวเป็นไง
ลด
ก็ถามเขานะว่าเออพี่สามห้าแล้วแบบเธออยากจัดอะไรที่แบบ celebrate กับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ไหมเพราะเพื่อนๆจริงก็เจอกันอยู่ประจำอยู่แล้วเขาก็อืมยังอยากทำบุญอยู่ ไม่ได้จัดอะไรไม่ได้จัดอะไรเลย อายุมากขึ้นเราก็เหมือนวันสำคัญเราก็อยากอยู่กับ ครอบครัวด้วยฮะให้เขาเป็นประจำอยู่แล้วของขวัญเนี่ยเพราะก็ก็คิดถึงก็คิดถึงกันตลอดรักกันตลอดก็ก็ให้ก็เลยรู้สึกเป็นคนที่แบบเออของขวัญวันเกิดก็ไม่ได้ให้อะไรที่มันเป็นพิเศษมากๆเออเลิศเนาะ เขาก็ไปถ่ายกันตอนไหนก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ทราบ ไม่ห่วงเขาสวยให้เขาโชว์ความสวยไปเขาก็ถามนะว่าเซ็กซี่ไปไหมไม่ไม่นะก็สวยอะกิฟก็ถามนะ ห่วงอะไรกูเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ้ยก็เธอสวยเธอแต่งแบบนี้สวยบี้ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่งไปเลย
พี่ก็ไม่ห้ามให้คนอื่นดูอะไรอย่างงี้
ไม่ห้ามก็ได้แค่ดูก็ได้แค่ดู
เป็นไงน้องเอม
ก็เป็นข้อหนุ่มคลั่งรักไง
ฮะ
สวยแต่เราก็ต้องยอมรับนะว่าแบบอ่ะถ้าผู้หญิงยิ่งอายุเยอะอะถ้าเขาสวยแปลว่าเขาต้องดูแลตัวเอง extra ถูกไหม
อ่าพิเศษคูณสองเลย
พิเศษคูณสอง
โดยเฉพาะกับคนที่มีเบบีแล้วด้วยนะ
ใช่นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามว่าไอ้ครอบครัวนี้เขาจะมีภาพแซ่บๆอะไรมาให้เราดูกันอีกนะ
อืม
<laughs> ตอนที่อีกหนึ่งหนุ่มคนนี้คือแบบเบ้าหน้าฟ้าประทาน
คนไหนอ่ะ
น้องบลูพงษ์ทิวัฒน์
เนี่ย เขายืนกันสามคนเราก็ต้องพุ่งเป้าไปให้ถูกแต่ดีทั้งสามคนเลย
ดีมากทั้งสามคนแต่บลูคือคนนี้
ครับ ครับ
นี่ดูดิพี่อู๋คือแบบทำไมเด็กสมัยนี้เขาแบบ ปังมากก็มีงานอินเตอร์รัวๆด้วย
จริงนะเขากินอะไรอยากจะไปถามพ่อแม่เขาเหมือนกันนะฮะ <laughs> ดูดิ
<laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องบลูเขาบินไปชมโชว์ระดับโลกเลยนะ ไปร่วมมิลานแฟชั่นวีคที่อิตาลีค่ะ
อ่า
เจ้าตัวก็บอกว่าก่อนไปอ่ะมีไปทำการบ้านเสริมหล่อนะ เพื่อเตรียมตัวไปร่วมงานนี้
ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย แล้วก็มีโอกาสได้กระทบหลายคนดังที่ชื่นชอบหลายคนนะคะ แล้วก็ยังถือเป็นการต่อยอดในการทำงานในอนาคตด้วย อีกหนึ่งเรื่องเลยคือคุณพีททองเจือค่ะ โพสต์ภาพคู่ของน้องบลูกับน้องมิย่าลูกสาวคนกลางด้วยกัน นี่ภาพนี้แล้วใส่แคปชั่นสรุปใครเขินก่อน ชาวเน็ตเขาก็เลยแบบเอ๊ยังไงเนี่ยคู่นี้ซุ่มสานสัมพันธ์หรือเปล่าบลูบอกเลยร่วมงานกันนะครับตอนนี้ผมโสด
เฮ้ย
หลังจากวันนั้นก็คือผมยังไม่ได้เจอน้องกับคุณพ่อเลยครับ เจอแค่วันนั้นเลยครับผมโอ้ตอนนี้โสดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ยผมสนุกกับการทำงานมากแบบตอนนี้ joy มากๆเลยเกี่ยวกับทำงานก็อยากทำงานให้เต็มที่ก่อน ครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้า เราโตขึ้นอีกนิดดีกว่าเราโตขึ้นแล้วก็เราพร้อมทุกอย่างที่ดูแลคนอื่นได้เราค่อยคิดที่จะแบบมีแฟนครับ
อืมโอเคน้องยังโสดพี่โอเคพี่มีความสุขขึ้นมา
แล้วแล้วพี่โสดไหม
พี่อะโสดแต่พี่อู๋อะไม่โสด
ใช่ โอเค ครับผมอ่ะไปต่อดีกว่านะฮะสำหรับละครของเราค่ำคืนนี้นะครับเขาบอกว่าชัชวินหรือว่าคุณสนยุคเนี่ยนะก็พยายามขอโอกาสจากดาวิกา
อืม ค่ะ
แต่ดาวิไม่สามารถยกโทษให้ได้เพราะว่าอะไรชัชวินเขาไปนอกใจนะฮะซึ่งชัชวินเนี่ยก็พยายามอธิบายจนเกือบเกือบเกือบเขาเรียกว่าเกือบใจอ่อนแล้วเนี่ยแต่ว่าคนนี้ฮะโผล่มา พลอยหรือว่าพัดพัดนั่นเองนะครับบอกว่าตนเป็นเมียของชัชวินเอาสิอีลุงตุงนางเหมือนกันนะครับห้ามพลาดคืนนี้นะครับสามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง PPTVHD หมายเลขสามสิบหกชมสดชมออนไลน์ได้เลยออนไลน์ก็เว็บไซต์ PPTVHD สามหก ดอท คอม นะฮะหรือว่าดูย้อนก็ได้ที่แรกทาง True ไอ ดี นะครับดูฟรีทุกเครือข่ายเลย สาม ช่องทางแอปพลิเคชันเว็บไซต์แล้วก็กล่อง
อืม
True ไอ ดี ด้วย
ก็ฝากติดตามปาฏิหาริย์รักทางช่องของเราด้วยนะคะสนุกทุกตอนจริงๆ
อ่ะช่วงนี้เปิดบ้านรับแขกกันหน่อยน้องเอมมาดูกันิดิ
อืม จร ง
มาดูกันสิว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยศิลปินหรือว่าดาราคนไหนเขาแวะเวียนมาฝากผลงานบ้างและเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวของ
อืม
เขาเรียกว่าสองเซเลบแห่งเอเชียจริงๆครับ
โอ้เขามาเจอกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามค่ะ
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้ว คือวันที่เรานั้นเลิกกัน ตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอ
ถึงจะเป็นหนุ่มที่ดูหัวใจเป็นสีชมพูตลอดเวลาแต่พอได้ถ่ายทอดเพลงอกหักก็มักจะกระแทกใจคนฟังเข้าอย่างจังๆสำหรับหนุ่มหล่อมิวมียูที่ล่าสุดมาฝากซิงเกิลใหม่กับชาว Pop News Daily ในเพลงวันนี้ปีที่แล้วที่หยิบเอาประสบการณ์ความรักของตัวเองส่วนหนึ่งนะคะมาแชร์ในเพลงนี้โดยเพลงนี้นะคะเป็นการเล่าถึงความรักหลังเลิกรากันแล้วแต่อยากกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสตูดิโอ พี พี ที วี ก็คึกคักสุดๆค่ะเมื่อ สิบสาม หนุ่มบอยกรุ๊ปน้องใหม่นะคะโซล่าแวะมาชวนฟังซิงเกิลเดบิวต์ Girlfriend นะคะเพลงน่ารักอ่อนๆออกมาขยี้ใจสาวๆด้วยสไตล์เพลง T-pop สดใสที่เข้ากันเข้ากันกับ สิบสาม หนุ่มเล่าเรื่องการตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ยังกล้ากล้ากลัวๆที่จะบอกรักก็แบบว่า Girlfriend เกิน friend อะเนาะ ต้องบอกว่าภาคภูมิใจสุดๆค่ะนักร้องมากความสามารถอย่างเก่งทัชยะนะคะที่เผยว่าได้เป็นหนึ่งในทีมพากย์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์ฝีมือคนไทยนักรบมนตาตำนานแปดดวงจันทร์ที่เตรียมลงโรงฉาย สิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะคะซึ่งนอกจากจะสวมบทเป็นนักพากย์แล้วเนี่ยยังได้รับหน้าที่แต่งเพลงประกอบหนังอีกสองเพลงด้วยคือนักรบมนตาและเพลงรักอย่างห้วงอวกาศที่แม้จะออกตัวว่าจะไม่ถนัดเพลงรักแต่ก็ใส่เต็มสุดๆไปเลยจ้า
เสกมนตราเสกมนตราแล้วร่ายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆ
อยู่ด้วยกันในช่วงที่ สอง แล้วนะฮะ กับรายการ Pop News Daily ของเรานะครับ ทักทายแฟนๆ ที่มาส่งคอมเมนต์
อืม
ส่งกำลังใจให้กับเรายามเช้าด้วย ช่วงนี้ดูข่าวของสองซุปตาแห่งเอเชียคนแรกก่อนเลย
เขามาเจอกันในงานแบบอีเวนต์ในเมืองไทยไม่น่าเชื่อ
ใช่แล้วก็
ระดับโลก
เรียกว่าแฟนคลับแน่นกันทั้งงานเลยจริงๆนะฮะเพราะว่าแต่ละคนที่ไปร่วมงานนี้คือทางฝั่งไทยก็เพียบเหมือนกันเมื่อกี้ที่เรานำเสนอไปก็มีน้องบลูพงษ์ธิวัฒน์นะแล้วก็นี่ว่าเขาเรียกว่าเจ้าบ่าวป้ายแดง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คุณแบม
แบมบิโนแล้วก็เธอคนนี้ฮะเจ้าลู่ซือหรือว่าโรซี่นั่นเอง
อืมเขาสวยมากเลยอะแบบเหมือนแบบดูดิออร่าแบบพุ่งออกมาเลย
สวยออร่า ใช่งานนี้เนี่ยถูกแฟนๆเขาแซวว่านี่คนไทยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าพูดไทยเก่งมาก
ค่ะ
ประดุจว่าอยู่เมืองไทยมานานแบบนั้นเลยนะฮะ แล้วก็นี่แหละฮะโอ้โหความน่ารักเป็นกันเองของเธอนะครับทักทายแฟนๆนะ
โอ้
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็คือเหมือนแบบบินมาเจอกับแฟนๆที่งานไง ทีนี้แฟนๆก็มีเอาเหมือนแบบ standee ไปให้
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาเหมือนแบบด้วยความใหญ่ของ standee อาจจะไม่สามารถเอากลับไปได้ แต่เธอคนนี้เอาขึ้นรถไปด้วย
นี่คือที่ที่สนามบินตอนที่แฟนคลับไปรับเธอเธอแบกตัวเอง
ใช่ เนี่ย ถือถือเองเลย ถือเองเลย
แบกตัวเองไปด้วยนะ
ครับผม แล้วก็นี่มีการยกมือทักทายนะฮะโบกไม้โบกมือนะ
โอ้เป็นกันเองมาก
แล้วก็มีภาพน่ารักน่ารักขณะที่อยู่เมืองไทยก็คือเป็นที่พูดถึงเหมือนกัน
ๆขึ้นรถได้ไหม
จับยัดเข้าไปเลย standee อันเนี้ย
เออ
เห็นป่ะ แล้วก็อย่างที่บอกมันจะมีหนึ่งคลิปใช่ไหมที่เขามาอยู่เมืองไทยแล้วก็กินไข่ดาวห้าฟอง
เธออาจจะไม่เคยเจอใช่ไหมไข่ดาวบ้านเราที่มันจะกรอบๆอ่าให้ดูซะหน่อย
อ่าขอบมันจะเกรียมๆนิดนึง
เกรียมเกรียม
กินกับผัดกะเพรากับอ่าหมูกระเทียมเงี้ยอร่อย
อุ้ยอย่าพูด โอ้ยดูดิดูดิ
แล้วกินทีห้าฟอง
ขนาดเขากินทำไมเขายังน่ารักเลยเนาะเคี้ยวเขาอะไรดูแบบ
ใช่ ตรงหน้าใจคอจะไม่ให้กินอย่างอื่นเลยใช่ไหม
น่ารัก
<laughs> คือเจอข้าวสวยกับไข่ไข่ดาวห้าฟองไว้นี่ก็มีอิ่มเหมือนกัน
แบบหยอดพริกน้ำปลานิดนึงเนอะอืมอย่างดีเลย
อืม ฮะเพราะว่าอยู่เมืองนอกอาจจะแบบเป็น American breakfast
ใช่เมืองไทยก็เลยแบบอ่ะลองอาหารไทยแต่ว่ามีอีกหลายอย่างเลยอยากจะให้น้องลองกินเนาะ
ครับผมและที่สำคัญนะฮะกับการพูดภาษาไทยเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ชมกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง แบบพูดคล่องชนิดที่ว่าไม่ต้องอ่านโพยอะ
อืม
大家好， Hello everyone, this is Rosie. Hello. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุทุทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนฉันคือลูซี่นักแสดงจริงค่ะเอ่อขอขอบคุณเวทีเวทีฉันเอ่อฉันฉันมากรุงเทพฉันเอ่อรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานนี้ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลาและทุกๆคนร้อยทุกๆคนนะคะนะทุกๆคนนะคะ
โอ้โดนตกนี่เป็นไง
โอ้ คุณอู๋คนแรกเลยเอาจริงเขาพูดยาวมากนะ
ยาวเมื่อกี้คือแบบเป็นนาทีเหมือนกัน
เราไม่มีโพยไม่ได้มีสคริปต์อะ
ใช่คือถ้าแบบเราเห็นจังหวะเธอเหลือบไปดูในมือแบบเนี้ย อ่ะยังพอเข้าใจได้
เออ
แต่อันนี้ไม่มีมองกล้องสบตา
โอ้
นี่ผมกำลังคิดอยู่ว่ามีใครกระซิบอยู่ข้างหลังหรือเปล่าไม่มีเนาะ
ย <laughs> ไม่มีเมื่อกี้ไม่เห็นนะต้องแบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบใส่ใจแฟนคลับชาวไทยขนาดนี้แล้วคือทุกคนก็คือ
จำได้ยังไงอ่ะ ใช่
ใจเหลวเป๋วคุณอู๋ด้วยบอกว่าเธอน่ารักมากๆละลายเลยอ่ะ
อืม ละลายอยู่ตรงนั้นเลยอะพี่บอกเลยนะ
นี่คือคนแรกที่เราให้ชมกันอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้เป็นเขยไทยแล้วแหละยกตำแหน่งนี้ให้เขาไปเลย
ครับ คน คนนี้นี่เขามาไทยบ่อยมาก
บ่อยมากแต่ว่าเหมือนช่วงก่อนหน้านี้หายไปแฟนคลับก็คิดถึงกันคุณแจ็คสันหวังค่ะล่าสุดก็นี่แหละร่วมงานเดียวกันนะคะแล้วก็มีเรียกว่าวลีเด็ดมาฝากแฟนๆชาวไทยเหมือนกันเจ้าตัวก็บอกเลยว่าเมืองไทยคือบ้านหลังที่สองสำหรับพี่แจ็คหรือว่าคุณแจ็คสันหวังนะคะในอีเวนต์เดียวกันค่ะกับเจ้าลู่ซือนะคะพี่แจ็คก็เรียกว่าบินมาเซอร์ไพรส์แบบปัจจุบันทันด่วน
ๆครับ อืม อืม
เขาบอกเลยว่าแฟนคลับบางคนก็ไม่ทราบพี่แจ็คเขาทำอะไรอ่ะเขาย่อตัวลงตอนแรกนึกว่าเขาลงบันไดเลื่อน
<laughs> สเต็ปขาเขาดีไงเขาเป็นสายเต้นด้วยไงอืม
เอ็นดูว่าแบบ สเต็ปขาซึ่งเขาก็ยังหล่อแล้วก็น่ารักกับแฟนๆ มากๆเลยนะคะเห็นแง้มบอกเลยว่าปีหน้าจะมีโปรเจกต์นะคะแล้วก็
ครับ
plan จะมาประเทศไทยบ่อยกว่านี้อีกอ่ะพี่แจ็คเขาเตรียมประโยคฮิตอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยลองไปฟังกันดูค่ะ
คิดถึงมามา ผมรอแบบนี้มาว่าไหมครับ What is happening? Well, no, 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 no. You, you say it, man. You say it.
ประโยคเมื่อกี้ที่พี่แจ็คพูดคือผมหล่อแบบนี้ว้าวุ่นไหมครับ
<laughs>
แต่ว่าอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดมากพอพี่แจ็คเขารู้ความหมายเขาเลยทรุดลงไปเลย
เออ อ๋อเขาก็
คือคงเขินน่ะ
อืมฉันพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมเออ
ปกติจะต้องไม่ไม่บ้ายอมากอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> แต่เขาก็หล่อจริงนะ
รอจริงรอจริง
คนเนี้ย แล้วก็แบบวลีนี้ก็กลายเป็นว่าวลีเด็ดของคุณเก้าจิรายุ
อืม อันนั้นอะไรนะผมมันก็เท่ซะด้วยอะไอเราไอเราก็เท่ซะด้วยใช่ไหม
ผมก็ ไอเราก็เท่ซะด้วย
ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้อ่าทีนี้
ใช่ก็คือดัดแปลงมาจากตรงนั้นแหละนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามว่าปีหน้าพี่แจ๊คจะมีอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยบ้างเรียกว่าปีนี้ประเทศเราคึกคักมากนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคอนเสิร์ตเกาหลีใต้ก็มาเนี่ยจีนก็มาเปิดตลาด
ใช่ ครับ
ในบ้านเรานะคะก็แฟนคลับอย่างพวกเราก็เตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อม
อืม
น่าจะต้องเปย์อีกยาว
น่าจะต้องเตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมแล้วซื้อบ้านในไทยให้พี่แจ็คถ้าจะมาบ่อยกว่าปีนี้แล้วแล้วก็
โอ้ เราว่า
พี่แจ็คต้องมีบ้านในไทยสักหลังสองหลัง
ไม่ต้องซื้อให้เขาหรอกให้เขาซื้อให้เรา
<laughs> นะก็ถือว่าเป็นอีกสองศิลปินที่โอ้โหแฟนๆเขาเยอะจริงๆ
เออ
แล้วก็ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทั้งสองคนมาเนี่ยมันจะต้องมีบทบาทอะไรพิเศษเกิดขึ้นแน่นอนในประเทศไทย
อืม ถูกต้องวันนี้ครบถ้วนนะคะเดี๋ยวเอ็มอูลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ